สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักขนาด 4 คิวครึ่งนะครับลูกค้าครับของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น WA 470 รุ่น 8 นั่นเองนะฮะลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัวท็อปสุดนะฮะของทางค่าย KOMATSU เขาเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบตัวนี้นะฮะกับรถที่ขายที่สวนบ้านเราณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขาจะใหม่นะฮะกว่ารถที่สวนบ้านเราเนี่ยไปอีก 2 รุ่นนะครับลูกค้าครับเพราะว่าที่สวนบ้านเราเนี่ยจำหน่ายตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยแค่รุ่น 6 นะครับลูกค้าครับแต่ตัวนี้รุ่น 8 ขึ้นมาแล้วนะฮะแน่นอน 78 ใหม่กว่าบ้านเรา 2 รุ่นนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่แค่แบบนี้เนี่ยรูปทรง body ของเขานะฮะก็จะทำมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะนี่มีความโค้งมนนะฮะมีความบึกนะฮะมีความบึกบึนดูเท่ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหล่อมากนะคันนี้นะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำรุ่น8เนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยเขาจะมีบังโคลนหลังนะฮะที่เป็นบังโคลนสไลด์แบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆแล้วก็เวลาเปิด service เครื่องยนต์เนี่ยไม่ยากนะฮะลูกค้าครับเราสามารถสไลด์บังโคลนออกมาแล้วก็เปิดเครื่องยนต์ service ได้เลยนะครับตัวนี้นะสะดวกสบายกว่าบังโคลนรุ่นเก่านะครับเพราะว่าบังโคลนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะติดบังโคลนเนี่ยไว้กับตัวแผงเครื่องยนต์เลยแล้วเวลายกทีเนี่ยโอ้โหโคตรเมื่อยนะครับลูกค้าครับแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องและสไลด์ออกแล้วเปิดฝาเครื่องยนต์เบาๆนิ่มๆได้เลยนะครับนี่สวยมากหล่อมากคันนี้นะฮะสภาพเนี่ยโหกิบกิบหมดจดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเนื้อตรงเนื้อตัวเลี่ยมมากนะฮะเบอร์ยางนะครับก็จะเป็นเบอร์ยาง 26.5 25 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับตามสายรถตัก 470 นะครับนี่แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างดูแลรถดีมากๆนะครับคันนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีแผ่นยางนะครับกันพวกเศษวัสดุเศษหินเศษดินเข้าไปอุดตันตรงสลักเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับลูกค้าครับก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยโหบุ้งกีสวยจัดคันนี้นะครับบอกเลยนะฮะได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหารถตักไซส์ใหญ่นะฮะต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะครับสภาพสดๆสวยๆใช้งานกันยาวๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่หล่อมากนะฮะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยตามสายรถตักไซส์ใหญ่เลยเขาจะมาเป็นระบบเกียร์ torque นะฮะลูกค้าครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้งานด้วยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูจุดใช้งานตอนอยู่ด้านบนอีกทีหนึงนะแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพนะฮะลูกเกียร์ของเขาใกล้ๆกันก่อนนะครับ ครับไหลที่ตีนะฮะบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะสวยๆหล่อๆเลยด้านข้างจะตีตา WA 470 บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็รุ่นใหม่เซฟตรง safety จัดเต็มมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบพัดลมของเขาเนี่ยแน่นอนเป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะใช้งานเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นั่นเองความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสไลด์เปิดบังโคลนกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับผมพอสไลด์บังโคลนเปิดออกมาแล้วเนี่ยนะฮะลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์ของเขานะฮะซึ่งเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D 125 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสเครื่องนะฮะ standard เลยของเจ้าตัว WA 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นะฮะไงหล่อมากคันนี้นะครับบอกเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะครับลูกค้าครับนี่เปิดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ดูใกล้ๆเลยนะฮะ สวยไร้ที่ติคันนี้นะครับสวยมากจุดรั่วซึมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยแน่นนิ่มนะฮะดีมากๆเลยตัวนี้นะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะนี่บังโคลนสไลด์นะฮะสไลด์เขาออกได้แบบนี้เลยนะฮะสบายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวปิดฝาเครื่องยนต์กันแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนลูกค้าครับมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับนี่ภายในได้บอกได้เลยว่าสวยสปอร์ตมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่บอกจะตีโลโก้KOMATSUบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆแล้วก็หน้าจอข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับติดชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็พวกแอร์นะฮะการทำความเย็นของเจ้าคันนี้เนี่ยก็มาเย็นดีมากๆเลยนะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับเชิบนี่นะฮะสวยนะครับ control เป็น control คู่แบบนี้นะฮะตามรถตักไซส์ใหญ่เลยขึ้นลง1ตัวคว่ำหงาย1ตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มให้ดูกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยได้สบายๆนิ่มๆนุ่มๆนะฮะ control นิ่มๆมากนะเนี่ยนะฮะเขี่ยแค่นี้เนี่ยก็กดตัวลอยขึ้นแล้วนะครับลูกค้าครับโอ้โหนิ่มจัดนะฮะลูกค้าครับนี่เดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะครับ โห ไวนะฮะบอกเลยนะฮะตัวใหญ่นะครับลูกค้าอย่าลืมว่านี่คือตัวใหญ่นะครับแต่ว่าการทำงานเนี่ยโหไวตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับเหมือนรถเล็กเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวระบบเกียร์ของเขาเนี่ยที่อาจบอกว่ามีมาให้2ระบบเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าครับก็คือเกียร์ manual กับเกียร์ออโต้นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับหน้างานถนัดได้เลยอย่างเกียร์ manual เนี่ยก็คือเป็นรูปมือตามตือตามชื่อตามตัวเลยนะครับเนี่ยนะฮะรูปมือบิดเกียร์ตามมือเป็นเกียร์ manual แต่ถ้าเกิดเป็นออโต้จะมี2ระดับมี auto low กับ auto high นะครับก็สามารถเลือกปรับใช้งานได้แล้วแต่คนขับที่หน้างานถนัดได้เลยแต่วันนี้ผมจะลองให้ดูแบบเป็น manual ก่อนนะครับจะได้ลอง test เกียร์1 2 3 4ให้ดูได้ครบเลยนะครับว่าเขาเนี่ยใช้งานได้ครบดีหรือเปล่านะครับมาลองกันเลยนะฮะปึ๊บเดินหน้านะฮะ ไปนะครับ1 2 3 4นะครับปื๊ดนะครับ เบรกดีนะครับเหยียบทีเดียวอยู่เลยถอยหลังกันบ้างนะครับ1 2 3 4นะครับปื๊ดนี่ครบทุกเกียร์นะฮะเดี๋ยวลากเกียร์4ให้ดูกันด้วยนะครับ test ความแรงนี่นะฮะไม่ต้องรอรอบนานนะฮะแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือลากเกียร์4ให้ดูเลยนะก็ถือว่าเกียร์ของเขาเนี่ยยังทำงานได้แรงและก็รอบเนี่ยก็ยังมาได้ไวดีมากๆนะครับนี่นะครับเหยียบไปนี่ไม่ต้องรอนานเลยแป๊บเดียวมาเลยนะครับแล้วก็ปั๊มพวงมาลัยดูนะอันนี้ก็ขับมือเดียวนะครับก็หมุนได้สบายๆชิวๆเลยนะครับเรียกได้ว่านิ่มนะฮะแล้วก็มีความคล่องแคล่วนะฮะความนุ่มความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆเช่นเดียวกันนะครับต่อให้เป็นสายใหญ่ก็จริงแหละแต่ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยความนิ่มความง่ายในการขับใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างมีเยอะกว่าพวกตัวรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้นะฮะสวยมากเอาไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้าตัว 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 470 รุ่น 8 นะฮะตัวท็อปตัวใหม่ล่าสุดสวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับลูกค้าครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากหล่อมากตามสไตล์รุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับแล้วก็พวกเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยนะฮะตัวท็อปใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยค่าตัวแค่2ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะฮะสำหรับเจ้าตัว KOMATSU WA 470 รุ่น 8 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะและถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดนะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ